สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับ จี ดับเบิลยู เอส แล้วหรือ S วะ S นั่นแหละ นั่นแหละเหมือนกัน ผมเล่นกับเพื่อนนะ เปิดไมค์ก่อน เพื่อนไม่รู้ผมแคสเกมอยู่ โอเคโต้มาสัตว์มา อยู่ไหนวะ กดปาร์ตี้ก่อนมา ชื่ออะไรนะ ลืมละ โต โตเหรอ เค สี่ห้าหก เอ้าไม่อยู่มือที่วะเนี่ย มึงอยู่ไหนอะ
เปล่า
ฮะ ไม่อยู่เหรอ
เข้าเซิร์ฟวีละไหม
เอ้า เอากำลังเข้าแป๊บนึง มึงซื้อวีรถเหรอ เพิ่งเติมเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
ยึดเลย
โตแม่งโปทุเรศ โตเล่นทูพีป่ะโต ทูพีเล่นป่ะ ทูพีอันใหม่อ่ะ ฝรั่งสร้างอ่ะ ฮัลโหล เล่นทูพีป่ะ ทูพีอ่ะ
รู้ว่าจะอยู่ส่วนไหนของไม่เนี่ย
อยู่ส่วนแบบแต่ว่า เออ
เอาไปแค่ปากหน่อยก็ได้
ฮัลโหล
โอเค
ช่วยไม่ได้ด้วยว่ะโต้ดูดิ ไม่แม่งกระจอก เอาเข้าไม่ได้โต้ มึงไม่ให้กูเข้าอ่ะ
ซื้อแค่มา
เอาเข้าใหม่เร็วๆ เร็วสิโต้เร็ว เร็ว โต้ นี่คือการบังคับ แล้วข่มขู่ด้วย พูดเสียงดังไม่ได้ ยายหลับอยู่ โต้เหรอ เฮ้ย
ไอ้ประมาณร้อยกว่าคน แย่
มีเซวี่มึงเลยโต้ มึงโกหกกูเหรอ เฮ้ย เอามาแล้ว มาแล้ว โต้ขี้โกง ไม่โปเหรอโต้ ไม่โปแล้วเหรอ ไม่โปแล้วเหรอ
จริง ขนาดไม่โปรยังโดนเลย Tatee เนี่ย
โดน โดนบ่อยมากเลย โดน โดน มันจะว่า
แก
จะว่าบูลลี่อะนะ
รู้ว่า เกี่ยว
ใช่เหรอเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อ่าขนาดนั้นแหละ
กูดูแบน
คิดดูถ้าเองไม่ได้เหมือนเองโดนจับทั้งที่เองไม่ได้ผิดเหมือนเองเป็นแพ้
อ๋อ เออรู้สึกนั้นเหมือนกันเว้ย กูแค่ไปฆ่าคนเรื่อยๆเองก็หากูนี่ละหากูโปร กูโดนแบนเฉยเลย เปล่าจ้ะ เอาวิพ่อมาสิเดี๋ยวบอก มา ตอนนั้นแบบโดนแบนประมาณสองสามรหัสป่ะกูอะจำไม่ได้แล้ว โปรโดนแบนสองรหัสแล้วรหัสที่ไม่ไม่ไม่โดนโปรก็หนึ่งรหัส
อะไรนะ
รหัสที่แบบ ที่กูไม่โปรแล้วโดนแบนมีหนึ่งรหัสเดียวเอง รหัสที่กูโปรแล้วโดนแบนก็สองรหัสเอง ไม่เยอะเนาะ <laughs> ไม่เยอะไม่เยอะ อ่ะมา โต้ไม่เห็นเข้าเซิร์ฟบีเลย เดี๋ยวดิ
โลกไหนอะ
จะโลกไหนโลกแรกโลกโลกสองล่ะ โลกสองก็ได้ปะ
มีโลกแรกหรือโลกสอง
ลงไปโลกสองให้ไป
เดี๋ยวไปโลกสองแล้วกันเพราะอยู่โลกแรก
ฮะ
มันจะไปเจอ
มามาโลกแรกก่อนก็ได้มาโลกแรกเลย
เนี่ยอยู่โลกแรกอยู่ตอนเนี้ย
ไม่เห็นมีเลย โมแดกโต้โมแดก มันเข้าเซิร์ฟบีผิดหัวอันปะเนี่ยเอาเข้าใหม่ดิ แล้วจอยกูมา ไม่เห็นมีเลย
เรามีโลกไหนเนี่ยแย่จริง
โลกแรกเป็นโลกที่มีหญ้านะเว้ย เข้าใจปะ
เล่นเลย
โต้ ขออัดคลิปหน่อยดิอัดคลิปลง YouTube ได้ปะ ไอคลิปเก่ากูที่อัดอะแม่งมีคนดูสี่สี่สิบสามคนนะเว้ย รู้ปะ ติดตามสามคน เฮ้ยเออสองคนดิ ติดตามสองคน
คลิปอะไรไหนส่งมาให้ดูหน่อยสิ
ฮะ
จะได้ประเมินได้ว่าคุ้มค่าหรือเปล่า
เฮ้ยโตทุเรศว่ะ
มันต้องมีคุ้มค่าแรงเลยนะ
สี่สิบสามคนกูดูไปสี่สองคนดูสี่หนึ่ง โคตรชั่วเลยกูอะ
มา
เฮ้ย แป๊บนึงเอาเข้าใหม่ก่อน แม่งบั๊กเนี่ยเฮียโคตรเกลียดเลย เกลียดโทรศัพท์อย่างนี้แหละ โทรศัพท์ใหม่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยคุยใน Discord ได้ด้วย โทรศัพท์เก่าแม่งกาก ฮัลโหล
เฮ้ยเรียวมันก็มีโน้ตบุ๊กนะแฟรงค์เอ้ยไม่ใช่ ถึงไอ้ชื่ออะไรนะ
แฟงพ่อสิไกด์ลืมชื่อกูแล้วไอ้เหี้ย
เออไกด์
ไม่ได้เจอนานนะ
ไม่ได้เจอกันนานเนี่ย มันไม่ได้ มันเป็นไม่ได้เลยความยืดจำนี่มันก็จะดีอยู่
เรื่องของกูแหละแต่จำเพื่อนได้ดีกว่า มากกว่าเกมอะ
แค่ขนาดแฟรงค์กับเดียวอยู่บนห้องก็เล่นกันไม่ถูกอยู่แล้ว
แฟงเดียว กูกูเป็นแฟงแล้วบอกให้ โรงเรียน
สามารถเป็นแฟรงค์ได้ตลอด ตายแล้วจะเห็นเรา
เฮ้ยกูเป็นแฟนเว้ย
เผลอๆกลายเป็นเลี้ยวด้วย
สุดยอดจริงๆเลยเข้าไปเซิร์ฟ ในสุดก็เล่นได้แล้ว ซื้อโทรศัพท์ใหม่มา เป็นแบบโจโจ้ป่ะ โจโจ้
แบบออนไลน์
โจโจ้สแตนออนไลน์ไม่เล่นไม่ได้ดิฮะ เล่นได้เล่นไปนานแล้ว
แบบ ใช่
ไม่ได้เล่นไม่ได้ ตามไม่ได้ โทรศัพท์นี้มันดีกว่าโทรศัพท์ก่อนไงเผื่อจะเล่นได้ลื่นๆไง เผื่อจะไม่มีปิงสักสองสามพันไง
หมดเลย
ก็โทรศัพท์เก่าสองสามพันเลยไง อ่าขอเชิญไป
คือมันตัวสูงเราทั้งนั้นเลยเออ จะบอกว่าตอนที่เข้ามาตอนนั้นตั้งเป็นตัวเล็ก
ก็สร้างใหม่ได้ปะ
เกลียดอะตัวเตี้ยอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันน่าจะหลบได้ง่ายกว่า
โอ้ไม่เหมือนอะมันล็อกแล้วยิงโดนตลอดนะเว้ย
แย่
โต้ซื้อผ้าคลุมดิโต้ แต่ผ้าคลุมซื้อก็ได้นะ
ซื้อหรอ แค่ของตกแต่งไม่ซื้อหรอก
ไม่ใช่ของตกแต่งเป็นแบบเหมือนผ้าคลุมมึงเลยอะมันบวกอะ
นั่นแหละมันไม่บวกตั้งแต่มีบวกมันจะขึ้นเรารู้นะ
มันบวกของกูมันบวก บวกเลือดสองพันเนี่ย damage หนึ่งร้อยห้าสิบ
มันเอาเอาสต็อกแล้วดิหมดสต็อกตอนแรกอาจซื้ออยู่
เสื้อเสื้อโคตรเหี้ยเลยดูดิ เสื้อหมายเลขสิบแปด เห็นมันบวกเลยใส่นะเนี่ย
อยากจะซื้อมากเลย
ก็ซื้อตอนตีหนึ่งดิสองชั่วโมงอะ
เอ้ยเอาจริงแล้วก็มีนะ
มีเท่าไหร่
พันหนึ่ง
มีสองพันว่ะสี่ร้อยด้วยแถมให้ ไปโต้ไปโลกสองกัน
อะไรนะ
เฮ้ยมึงไม่รับป่ะโต้
ไหน
อ่ะเชิญมาแล้ว เออไปโลกสอง
ตีโบลี่ก่อน
แค่โบลี่กระจอกตีทำไมวะ
โบลี่ไม่เกิดเลยวะ ไป
เซิร์ฟวีด้วยว่ะ
เซิร์ฟใหม่
ซื้อใหม่เซิร์ฟเก่าก็เหมือนกันแหละ
คล้ายๆกันอะไรเงี้ย
ใช่คล้ายๆกัน โต้มีใครโอเคนปะ
คูณยี่สิบแล้วเนี่ย
ก็เหมือนกันเลยกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เออไม่รู้ว่าไม่เช็ค
โต้โคตรเหี้ยเลยไคโอเคนแรกกูแม่งได้สามร้อยเลยเว้ย
ใช่จริง
เออแล้วกูตอนนั้นไม่รู้ไงเผื่อมันบวกได้ไงก็ไม่รู้ไง แล้วเพิ่งรู้ตอนดูคลิปฝรั่งไอ้เหี้ย <laughs> โคตรเหี้ยเลย
รีบจริงเลย โชคดีที่อ่านภาษาอังกฤษออกก็เลยรู้
โคตรเหี้ยเลยแม่ง
เราเกินมาแค่สองเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็ร่างสองแล้ว ภาคสองได้แค่ไอ้นี่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าจุดห้าว่ะ เออถ้าได้ใครโอเคหนึ่งร้อยก็เป็นนี่แล้วเนี่ย
เติมทีละศูนย์จุดห้า
ไปลูกสองกันไป
แล้วเจอบอท เอ่ออะไรนะบอทเรียนวิชา ขั้นไอ้นี่ ขั้นเอ่อเกินหนึ่งคูณร้อยอะ
อ๋อนั่นกูอืม
สักอย่างเจอคนสอนหลายรอบแล้ว
อืมกูเจอคนสอน คนเดียวกับที่บวกบวกคูณหารนี่แหละ
ตอนแรกนึกว่าจะเรียนได้เลย
เอ้ยนี่เซิร์ฟบีป่ะเนี่ย
เกินไป
ไม่ใช่เซิร์ฟบีด้วยว่ะ
ได้ดิ เฮ้ยอย่าบอกนะเองมาผิดที่ต้องให้เจ้าของพาไปสิแย่ดิ
เอาพาไป
เดี๋ยวกลับ กลับไปห้องวีก่อน
เออ
จำเจ้าของเซิร์ฟไม่ได้
อืมฮึ โรซิโต้ งงไม่เข้าเซิร์ฟอะไรไงวะ <laughs> โคตรโง่เลยกู
เขาเกม จี ที เอ
มาเข้าเซิร์ฟใหม่แป๊บนึงมันก็เป็นหัวหน้าตี้ดิวะ โธ่ ถ้าไม่มีใครดูเลย YouTube กูแม่งกาก ช่องโง่ๆช่องขยะ ช่องขยะ โตหาย
เฮ้ยมันปรับ balance ใช่ไหมอัปเดตเนี้ย
มั้ง
จำไม่ผิดว่าแต่ก่อนไอ้ ร่างเติมมันแบบว่าโกงสุดไปเลย
ใช่เหรอมึงเคยเติมด้วยเหรอวะ
แบบแค่ แค่เติมร่างร่างเติมนี่ก็ สู้ได้แล้วอะ
เกมโง่ๆมึงเคยเติมด้วยเหรอโตแม่งผิดหวังว่ะ
มามามาแล้วไม่ได้เติมเกมนี้
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ อืมก็เอาจริงๆก็เคยเติมอะเกมโง่
<laughs> เกมโง่ๆ รีเบิร์ตโคตรง่ายเลย
เยอะด้วยเยอะเออเกมโง่ๆเยอะกว่าเติมเกมคน ถ้าจำไม่ผิดคนหลักร้อยอะเติมกันเป็นพันอะ
โต อ่ะเชิญกูมา
ฮะ
เชิญมาได้เข้าเซิร์ฟบี เชิญกูสิเชิญเป็นเป้า
เห็นดิ
ไปนำเลย เสียงเกมดังมากเลยอะ
ที่เซิร์ฟเวอร์มัน ว่าจะไปสู่โลกอะ
<laughs> โลกมึงหาแน่บอกเลย เซิร์ฟขยะ เซิร์ฟขยะ ถูกเปล่าดูดิ
ถูกอยู่
ใช่เหรอ
มีอยู่สองคนก็แปลว่าถูก
เนี่ยเซิร์ฟเออโต้
ฮะ
กูเคยเข้าเซิร์ฟสองเว้ย เซิร์ฟเนี่ยโลกนี้แหละ เข้ามาใช่ปะแล้วกูมาคนแรกของเซิร์ฟเลยเว้ย เหี้ยมากอ่ะเออ
ใช่ อะไรเงี้ย
กูดูเฮ้ยทำไมแบบไม่ไม่มีตัวอะไรเกิดเลยวะแล้วก็ดูเอาเหี้ยไม่มีใครเลยชีวิตกู
แต่ไม่มี
เอ้าเหี้ยโชคดีว่ะ
เซิร์ฟวีบอทมันจะเป็น บอทเกิดช้า
เฮ้ยโต้ มันก็เกิดช้าทุกตัวโลกสองอ่ะ กูฟาร์มโลกหนึ่งเป็นห้าสิบเจ็ดแล้วเนี่ยบอกให้โลกโลกสองแทบไม่ได้ฟาร์มเลย
ใช่
เออฟาร์มแต่โลกหนึ่งเป็นห้าเจ็ดแล้ว
โลกนี้มันฟาร์มง่ายไง แต่พออยู่โลกนี้มันมันได้ไวปุ๊บมันก็จะไม่หลีอะ
เออฟาร์ม รับ quest ดิสัตว์รับ quest
ก็ไปตีบอสฟาร์มของ
รับ quest
ไม่หลีแทบไม่หลี
รับ quest ซะ ใช้ได้ว่ะ
เอาจริงซื้อเซิร์ฟวีเพราะจะไปตีบอสเนี่ย
เออบอลนี้แม่งมีคนแย่งมากเลยแม่งพันหนึ่งเลยอะ
บอสที่อยู่ข้างบนเนี่ย เพราะว่า เซิร์ฟปกติมัน
แม่งคนแย่งอะเออ
มันแย่งตลอดได้แค่พันหนึ่งเพราะไอ้ตีตัวนี้อะเวทตัวนี้
ไอ้ quest ตัวนั้นกูได้สักสาม quest แล้วกูลบทิ้งหมดเลยเพราะรู้ป่ะเพราะอะไร เพราะฟาร์มไม่ได้เฮีย ไอ้สองพันเนี่ย
ไม่รู้เหรอว่ามันตีระยะไกลกว่านั้นได้
ใช่ตีได้ มันโคตรเฮียเลยกูเกลียดเซิร์ฟนี้มากแล้วเนี่ย กูเกลียดโลกนี้ที่สุดแล้ว ถ้าไม่มีเซิร์ฟฟรีอะ <laughs> โลกเฮียโง่ๆโลกโง่ๆโคตรเกลียดเลย ร่างบัว เท่าไหร่วะนะโอ้หกแสนกระจอก กูกูนี่ เก้าแสนไงล่ะ
ฟาร์มง่ายกว่านะแถมได้เยอะกว่าด้วยเยอะกว่ามาก ก็ฟาร์มโลกนี้มันถูกกว่าเพราะว่า เวลาเดียวกัน ฟาร์มพร้อมกัน
กูก็เกิดแล้วสักหนึ่งนาทีสองนาทีอะ ตัวโคตรเหี้ยเลยอะกูอัดคลิปอะ แม่งโคตรค้างอัดทีอะพอไม่อัดแม่งแบบไม่กระตุกเลยนะเว้ยอัดทีกระตุกชิบหายอะ
โอ้เนี่ย คุณภาพขนาดนี้
มันมันเต็มหน้าจอเลยนะเว้ยสี่ร้อยยี่สิบอะ
ใช่
แล้วตัดต่อก็ยากเหี้ยเลยไม่ตัดต่อแม่งแล้วขี้เกียจ ต้องใส่ intro
ครับ ความคิดดีเหมือนเดิม
ไม่เว้ยแบบตัดต่อต้องรอเวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงอะ
เกมเรามีประโยชน์แล้วมีประโยชน์ให้กับ แผนการของเรามากขึ้นนะไกด์
มาแล้ว เกมนี้แม่งสุดยอด เกมขยะมึงขยะด้วย <laughs> ขยะ ขยะ
นี่จริงแล้วได้เปิดไคโอเจนมั้ยล่ะ
เปิดไปไม่เปิดไปก็ไม่แตกต่างอะแค่เพิ่ม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เรื่อยๆ เปิดบ่อยๆ ออก
ก็เทียบผ่านเอง อ้าวทำไมเร็วจังค่าวิ่งเร็วไม่ใช่
มั้งไม่รู้ดิไปเร็ว โต้มึงรู้ท่านี้ปะท่าแบบ ปล่อยไอ้เชี่ยเนี่ยรัวๆน่ะปล่อยเชี่ยเนี่ยรัวๆมีปะ กูหาไม่เจออะ
แต่ไม่รู้อันไหน
มันเปลี่ยนชื่ออะ
ลองรีแล้วก็หาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ
ไอ้เหี้ยกูขี้เกียจเติม
เยี่ยม ตอนนี้ก็เหลืออีกสามจะหมดแล้วเนี่ย
ห้าสิบโรบัคกูก็งกเว้ย มันมีโค้ดอยู่อะกูใส่ไปรีไปสองครั้งเรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ยหาไม่เจอ จะท้าโง่ๆมาแทน
เก็บอันนี้ไว้อยู่หรือเปล่า
เก็บอะไร อะไรอะคืออะไรอะ คืออะไรอะ มัน
ยิง
เอากูมีซูเปอร์โนวาว่ะ ซูเปอร์โนวา มากกว่าบอลกิอีก อืม
ไม่ได้ใช้ ส่วนมากมันใช้ คิวที่
บังจิ
ที่อยู่
ใช่
คิวโคตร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 
หาโคตรยากเลย ยังเปลี่ยนชื่อโต้มาดิโต้ขอลอง skill หน่อย
เหี้ย
skill แรงโน้มถ่วง ต้องสิบสิบรีเบิร์ดเลยนะเว้ยโหดปะล่ะ กระจอกชิบเป่งเลย
เอาสกิลนั้นมาจากไหน
skill เอ่อ พี เอส สักอย่างหนึ่งอะ พี เอส วาย อะ สิบรีเบิร์ดอะหาเอา มันแค่สอง skill สิบรีเบิร์ดถ้าพุ่งโจมตีกับถ้าเมื่อกี้เนี่ยพุ่งลงไปเลยลงไป ลงไปซ้ายกระจอก รับ quest ได้โต้รับ quest ได้แล้วลูกน้องเกิดแล้วน่ะเฮ้ยเร็วๆดิ จากช้า จากช้าดิ เฮ้ย
มีหรือเปล่า
ก็ดูดูเอาดิ
ก็ถือว่าคุ้มนะ คุ้ม แน่ๆ
จบจบตีไปเหอะฮะ
บอสบอสบนนั้นน่ะได้สี่สี่แสนเอง
นี่บอสยิงสามแสนสองหมื่นด้วยต้องการค่าไปล่ะ โต้กูแนะนำให้กดไคโอเคนตลอดเวลานะเว้ยถ้าเวลามา มันนับที่การกดมันไม่ได้นับการที่แบบไปฆ่าคน <laughs> ก็เลยไปฆ่าไม่นับนะเว้ย ต้องแบบนับที่การกดอย่างเดียวอะเข้าใจปะ โต้ ดูคลิปฝรั่งเว้ยมันทำบั๊กไอ้นี่เว้ย บั๊กไคโอเคนใช้ได้ตลอดเวลาเว้ย แบบ
ไง
เราเข้าใหม่เอาเข้าใหม่กดเรื่อยๆแม่งจนแบบ ไปแค่โอเคหนึ่งร้อยแล้วอะ ตอนอัปเดตสิบเจ็ดนะ
เข้าใหม่แล้วก็ แถวเรื่อยๆนะ
เออตอนนี้ทำไม่ทำไม่ได้ละ แม่งอัปเดตแปด
เวลาตอนออกเซิร์ฟด้วย
มี cooldown ดิกูลองแล้วเอาเข้าใหม่ cooldown มีเลย ข้ามโลกยังมีเลย ทุเรศปะล่ะ ดูเก็ตแบบนี้พวกนี้แหละ
แรง
มารับ quest ดิเร็ว
นี่มันแปลงร่าง
ปิ้ว เขาใกล้ๆหน่อยต้องท้าทายท้าทายนัดมืดไอ้ท้าทาย อย่าได้ท่าเนี้ยไม่เคยได้เลย
ก็ล็อกเป้า ล็อกเป้าให้มากกว่าเดิม
เออเวลาแคกแหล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 กสัตว์แหลก แต่เพราะคนดูแน่นอนไอ้เหี้ยทุเรศว่ะอือ
ตายเยอะ
ต้องแบบนี้มันเคยคูณห้าร้อยด้วยรู้ปะ โต
อะไรห้าร้อย
มันเคยคูณ power ห้าร้อยด้วย แบบเก่านะไม่ใช่แบบด่านเนี้ย มันแบบโคตรเก่าไม่คูณห้าร้อยเลยอะ ตอนนั้นกูแบบ
ลืมไปแล้ว
ตอนนั้นกูแบบโง่ๆไงไม่รู้จะรีเวอร์ทำไมเลยไม่ไม่เล่นแม่งอะ เหี้ยเพิ่งรู้ตอนรู้สึกตอนนี้แหละ <laughs> โคตรเสียดายเลยคูณห้าร้อย โอ้
ได้ไหม
โต้กูได้ quest บอสตัวนั้นอะ อีโมอะสี่แสนอะ อีมอนเปล่าอีโมวะ ฉากก็รีเบิร์เร็วว่ะแม่ง รับ quest ทำดิโต้ โอ้ my god รับ quest ดิโต้ขอร้องละ ค่าเงินก็ไรประโยชน์มันหารมันหารนะเว้ย
นี่ก็ได้ power up พันเปอร์เซ็นต์
จอก รับ quest ซะ โอ้ยแม่งน่าเบื่อ โต้ไม่รับ quest อะโต้ ลืมกดไคโอเคนเลย กดไคโอเคนก่อน ยังไม่ได้คูณ มันล็อกเป้าผิดอะอย่างนี้แหละปกติปกติ ขอจบคลิปเท่านี้นะท่านผู้ชม บ๊ายบาย จุ๊บๆ